สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับร้านมะนาวแซ่บเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมีเสื้อผ้ามาให้ชมกันอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนเผื่อใครสนใจเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ ตรงนี้รอบอกจะอยู่ที่ 42 44 ค่ะ รอบอก 42 44 ความยาว 27 นะคะ เป็นผ้าเลยอนค่ะ ตัวนี้ถ้าใครรับนะคะ พิมพ์ N29 นะคะ N29 สวยมากเลยนะคะ นี่ 42 44 รอบอก 42 44 นะคะ ตัวละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวละ 50 บาทแล้วขายไม่แพงเนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นเสื้อเชิ้ตไซส์ XL ค่ะ ไซส์ XL ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ความยาวอยู่ที่ 32 นะคะ เป็นของแชปนะทุกคน เป็นของแชปนะคะ ผ้าก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เป็น cotton 60 แล้วก็เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ cotton แล้วก็โพลีนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้แคปแล้วก็ทักแชทส่งไลน์เข้าไปในเพจ แคปทักแชทแล้วก็ส่งเข้าเพจได้เลยนะคะยังไงจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ต่อไปค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้สวยสวยรอบอก 50 52 ค่ะ ขอเป็นไซส์ 2XL นะคะ ความยาวอยู่ที่ 27 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ตรงอกจะมีเป็นหมุดอย่างเงี้ยปักตึ๊ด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 เนี่ยแขนมีนะคะ ตรงนี้ผ่านการซักรีดเรียบร้อย ด้านหลังเป็นซิปนะคะ ตรงนี้ด้านหลังเป็นซิปนะคะ สวยกริบมากเลย รอบอก 50 52 นะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ความยาวอยู่ที่ 27 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 27 สนใจตัวนี้ก็พิมพ์มาได้เลยนะ N17 ตัวละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ ร้านมะนาวแซ่บของเรามีเฉพาะเสื้อผ้าตัวละ 50 บาทแค่นั้นเอง ไม่รู้ว่าในคลิปที่แล้วนะคะ ได้ลงในตัวนี้ไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นของไซส์ XL นะคะ สาวไซส์ XL รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ความยาวนะคะ จะอยู่ที่ 25 เป็นผ้าโพลีนะคะ ยี่ห้อนี้รอบอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ มีเป็นแบบลูกปัดตกแต่งนะคะ สวยมาก สภาพนี่คือเทียบมือหนึ่งได้เลยนะคะนี่เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ลายดอกไม้สวยงาม ใครที่สนใจก็แคปรูปตัวนี้แล้วก็ทักแชทมานะคะ ทักแชทมา ต่อไปเลยละกัน ต่อไปนะคะ สีชมพูตัวนี้นะคะ N20 นะคะ รหัส N20 แขนจะเป็นแขนพองๆอย่างนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ขอเป็นสาวไซส์ 2XL นะคะ รอบอก 50 52 ความยาวอยู่ที่ 26 นะคะ ตรงนี้เป็นโอนาวีนะคะ ยี่ห้อโอนาวี ผ่านการซักแล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ สวยจริงๆนะทุกคน นี่ สวยๆนะคะ สีชมพูแบบว่าสดใสมากๆนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้ก็แคปมาได้นะคะ แล้วก็ทักมาได้เลยเนาะ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ ผ่านการซักรีดแล้วนะ เป็นเสื้อที่แม่ค้าใส่ไปในคลิปที่แล้วนะคะ ใส่ไปในคลิปที่แล้วนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 38 40 นะคะ 38 40 ความยาวอยู่ที่ 25 นะคะ รอบอก 38 40 ยาว 25 ผ้าเป็นเนื้อผ้าเด้งๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ไม่ต้องรีดก็สวยได้นะคะ ตัวนี้ใส่โดยไม่ต้องรีดได้เลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์ N15 มานะ รอบอก 38 40 ความยาวอยู่ที่ 25 ค่ะ N15 ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ สีส้ม เดี๋ยวนะ ขอดูไซส์แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ขอไซส์ L นะคะ 38 40 ใส่ได้ ความยาวอยู่ที่ 25 นะคะ รอบอก 38 40 ยาว 25 ใครรับตัวนี้พิมพ์ N31 นะคะ หรือว่าจะแคปรูปแล้วก็ทักเข้ามาในเพจของเพจมะนาวแซบได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ สามารถกดติดตามใน Facebook ในเพจในเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดตามใน YouTube นะคะ Facebook ได้นะคะ ร้านเราเป็นร้านที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเปิดมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะยังมีลูกค้าไม่ค่อยเยอะ แต่เราการันตีเรื่องสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะ เพราะว่า ขายอย่างต่อเนื่องเลือกคัดสรรตัวที่ดีที่สุดมาให้คุณลูกค้านะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมตัวนี้ free size นะคะ เสื้อคลุม free size นะคะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ นี่ตัวนี้ไม่มีรหัสนะ ใครรับเสื้อคลุมตัวนี้ก็ใส่มาได้สไตล์วินเทจนะ ลายสวยมากเลยแม่ เนี่ย สวยจริงๆ ลายสวยมากจริง ๆ เลยนะคะ ทุกคน ชอบอะนะ ชอบมาก ดูด้านหลัง ลายสวยวินเทจมาก ต่อไปนะคะ ต่อไปรอบอก 42 44 46 ใส่ได้ ความยาวอยู่ที่ 28 ผ้าจะเป็นแบบผ้าลายผ้าประมาณผ้ามาเลเนาะ ผ้าจะเป็นผ้าเด้งๆนะคะ เป็นโพลีเอสเตอร์ ความยาวอยู่ที่ 28 ค่ะ รอบอก 42 44 46 ใส่ได้หมดเลยนะ เป็นไซส์ XL นะคะ 42 44 46 ใส่ได้นะ สวยจริงๆค่ะ ผ้ายังเป็นเนื้อผ้าที่ยืดนะคะ หน้าสั้นหลังยาวแบบนี้นะคะ ใครรับตัวนี้พิมพ์ N27 มาค่ะ รับตัวนี้พิมพ์ N27 นะคะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL ค่ะทุกคน ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL นะคะ สวยนะ ตัวนี้ก็สวย สวยจริงๆ ต่อไปค่ะที่พลาดไม่ได้เลยตัวนี้นะคะ เสื้อคลุม ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เสื้อคลุมไซส์รอบอกจะอยู่ที่ 40 42 ขอเป็นไซส์ L แล้วกันนะคะ ความยาวอยู่ที่ 25 ค่ะ ลายเป็นลายดอกนี้แบบนี้นะคะ เป็นดอกไม้สีชมพูแล้วก็สีเทาอย่างนี้นะคะ เป็นเสื้อคลุมนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าใครรับนะคะ รอบอก 40 42 ยาว 25 ค่ะ รอบอก 40 42 ยาว 25 ผ้าโพลี เสื้อคลุมตัวนี้ราคาจะสูงกว่าตัวอื่นนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย พิมพ์มา N5 นะคะ หรือว่าแคปทักแชทมา ราคาอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ร้านเราจะคิดค่าส่งเหมาอยู่ที่ 40 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถแคปแล้วก็ทักแชทมาได้เดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ คลิปอยากให้ยาวๆหน่อยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นของสาวที่อวบเยอะนิดนึงนะคะ เป็นไซส์ XL ค่ะ อวบเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นไซส์ XL นะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 33 รอบอก 58 60 ใส่ได้นะคะ รอบอก 58ถึง60 ใส่ได้ นี่ ผ้าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ความยาว 33 นะคะ จะใส่แบบว่าคลุมเลยก็ได้นะเนี่ยดูดิความยาว แม่ค้าสูง 164 นะคะ สูง 164 รอบอก 58 60 ใส่ได้ความยาว 33 ผ้าโพลีเอสเตอร์ รับตัวนี้พิมพ์ N26 นะคะ รับตัวนี้พิมพ์ N26 ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ขอเป็นเสื้อเชิ้ตอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ เสื้อเชิ้ตตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 เป็นไซส์ 2XL นะคะ รอบอก 50 52 ความยาวอยู่ที่ 29 รอบอก 50 52 ยาว 29 ค่ะ รับตัวนี้พิมพ์ N34 ค่ะ N34 นะคะ N34 ค่ะ ไซส์ 2XL นะคะ เป็น D&Co นะคะทุกคน ผ่านการซักรีดแล้วนะ ตัวนี้เราไม่ต้องรีดก็ได้นะ ผ้าจะเป็นผ้าสไตล์นี้นะคะ สวยนะ สวย โอเค ยังมีอีกไหม อ่ะอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ รอบอก 46 48 เป็นเสื้อเชิ้ตลายสกอตนะคะ ยาว 27 รอบอก 46 48 ยาว 27 นะคะ แขนตรงนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ แขนจ้ำเนาะเนี่ย ตรงนี้นะคะ ปรับได้นะคะ ก็ความยาวอยู่ที่ 27 ผ้าคอตตอนนะคะ ใครรับตัวนี้ก็พิมพ์มานะคะ แคปแล้วก็ทักแชทมาได้เลย รายการละ 50 บาท เสื้อของเราทุกตัวจะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ส่วนตัวไหนที่ราคาเยอะกว่า 50 บาท ทางแม่ค้าจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ เสื้อร้านเราเป็นเสื้อสาวอวบนะ ผ่านการซักรีดแล้วเรียบร้อยนะคะ ซักรีดแล้วเรียบร้อย อาจจะมียับบ้างบางตัว เพราะว่าแม่ค้านะคะ เอาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อาจจะมียับบ้างบางตัวเพราะว่าเอาไปตลาดนัดเนาะ เอาไปตลาดนัดด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ยังไงฝากเพจของมะนาวไว้หน่อยละกันนะคะเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตาม ใครที่ยังไม่ได้กดแชร์ช่วยกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะแม่ค้ามือใหม่นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ